4 โน้ตบุ๊กงบหมื่นเดียว วันนี้ผมขอแนะนำ4โน้ตบุ๊กที่ราคาถูกระดับหลักหมื่นหมื่นเดียวหมื่นเดียวเลยหมื่นเดียวอาจจะเกินนิดหน่อย แต่ว่ามันมีสเปคที่สามารถตอบโจทย์ได้ ไม่ว่าจะเป็น Windows ลิขสิทธิ์แท้ วงเล็บเกือบทุกรุ่น แรม8 GB SSD ขั้นต่ำตอนนี้ต้อง 256 หรือบางรุ่นเนี่ย งบแค่หมื่นเดียวได้ 512 แล้วก็มีนะครับ มีทั้งรุ่นจอเล็กจอใหญ่นะครับ อย่างรุ่นแรกก็คือ HP 15 ราคา 9,990 บาท ตัวนี้มาพร้อม AMD Athlon Go 7220U เน้นเรื่องของประหยัดพลังงาน การ์ดจอ onboard ก็อยู่ในระดับที่เราสามารถดูหนัง Full HD หรือ 4K ได้นะครับ แต่การเล่นเกมออนไลน์อาจจะได้แค่บางเกมนะ อันนี้ต้องยอมรับนิดนึงเพราะว่าเรื่องของงบประมาณมันไม่เยอะมาก SSD 256 GB จอใหญ่ 15.6 นิ้ว มี numpad วัสดุอาจจะดูธรรมดาไปหน่อยนะครับ แต่ได้การรับประกันที่ 2 ปี เดี๋ยวนี้โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่ประกัน 2 ปีเกือบหมดแล้วเนอะ และที่สำคัญก็คือราคาถูกสุดในกลุ่มอาจจะหาซื้อยากนิดนึง แต่สำหรับใครที่เน้นเรื่องของงบประมาณจำกัดจริง ๆ อยากได้จอใหญ่ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้นะครับ ถัดมาตัวที่ 2 นะครับ จะเป็น Lenovo V15 ราคา 10,090 บาท ตัวนี้บอกเลยนะครับว่าไม่มี Windows มาให้นะครับ จะเป็น DOS เท่านั้นสำหรับใครที่ไม่ได้แคร์ Windows มี Windows อยู่แล้ว หรืออยากซื้อโน้ตบุ๊กที่บางทีไม่อยากใช้ Windows อยากไปใช้พวก Linux Ubuntu ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนนะครับ ไม่มี Windows มาให้แล้วยังไงกลับได้ CPU AMD Ryzen 3 7320U ประสิทธิภาพสูงขึ้น การ์ดจอ onboard เองก็ดีขึ้นนะครับ และ SSD 512 GB เอ้ย สูงขึ้นมานะครับ ราคาน่าครบ และยังได้เรื่องของ SSD สูงขึ้นมา แต่ว่าการรับประกันจะเป็นเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นนะครับ แต่กับราคา 10,090 บาท ผมว่าโอเคนะ ถัดมาตัวที่ 3 จะเป็น Acer Aspire Lite 14 นะครับ ราคา 1990 บาท ตัวนี้จะเป็นโน้ตบุ๊กขนาด 14 นิ้ว เครื่องเดียวในงบนี้นะครับ ราคาสูงกว่ารุ่นก่อนนิดนึงนะครับ ปรับมาเป็น CPU Intel Processor N100 นะครับ เน้นสำหรับการใช้งานทั่วๆไปดูหนังฟังเพลงมากกว่านะทำงานหนักๆอาจจะไม่ตอบโจทย์มากนะ แต่ว่าถ้าซื้อไปทำงานเอกสาร ใช้งานเรียนออนไลน์ทั่วๆไปผมว่ามันเพียงพอแล้วนะครับ และยังได้ SSD 512 ด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังมี Windows แท้ Office ลิขสิทธิ์แท้ติดมาให้ด้วย เอ้ย ตัวนี้สำหรับใครที่ซื้อไปนะครับ เน้นเรื่องของพกพา เน้นของซื้อไปจบไม่ต้องซื้อ Office ไม่ต้องลง Windows เพิ่ม ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็น ASUS VivoBook Go 15 แน่นอนครับ ชื่อ 15 ก็คือขนาด 15.6 นิ้ว งบ 1990 เช่นเดียวกัน ตัวนี้จะได้จอภาพ 15.6 นิ้ว มี numpad มีการรับประกัน 2 ปี และมีประกันอุบัติเหตุ ADP ให้ 1 ปีแรกด้วยนะครับ CPU เป็น Intel Processor N100 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะ drop ในส่วนของ SSD ลงเป็น 256 GB และเป็น UFS 2.1 นะครับ อาจจะช้ากว่า SSD ทั่วๆไป แต่ว่าสำหรับใครที่เน้นใช้งานทั่วๆไป ผมว่ามันก็เพียงพอนะครับ อาจจะ ค่อนแคร์เรื่องความจุนิดนึง ตัวนี้เหมาะกับเพื่อนที่เน้นเรื่องของการรับประกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีประกันอุบัติเหตุให้ 1 ปีแรกประกัน 2 ปีนะครับ ก็จะ drift กับตัว Acer Aspire Lite 14 อยู่ด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆมีโน้ตบุ๊กรุ่นไหนที่งบ10,000บวกลบนิดหน่อย อยากจะแนะนำเพิ่มๆก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากได้โน้ตบุ๊กงบประหยัดสำหรับการเรียนหรือบางคนเพิ่งเป็น First Jobber สี่รุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันครับ